ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตำรวจ rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยกับ ATTO สาม EXTENDEN Range แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสีขาวนะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มสภาพใหม่กิ๊กๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมอยากได้นะตอนนี้นะ ATTO สามผมบอกเลยนะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคันได้ตัวท็อปนะครับผมใหม่ๆราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่ สามแสนกว่าบาทผ่อนแค่ หกพัน เครดิตดีมีดาวมาจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะมาดูกันที่ออปชั่นของคันนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี สวยๆแบบนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดให้นะครับผมยางใหม่สี่เส้นล้อแม็กอลลอยสามารถชาร์จไฟได้ส่วนของตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะเป็น เอ ซี ดี ซี ชาร์จง่ายนะคุณผู้ชมมันอยู่ด้านหน้าฉะนั้นก็เอาหน้าจิ้มเข้าไปตรง station และชาร์จได้เลยหรือชาร์จที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็เราแถมสายชาร์จไปให้ด้วยคุณผู้ชมด้านในกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้คุณผู้ชมนะเบาะหนังรอบคันเป็น two-tone นะครับผมสวยงามมากนะสีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมนะเป็นสีออกคล้ำๆหน่อยแล้วก็ไล่ตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้อ่าทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเบาะเจาะรูเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบฉลุรูระบายอากาศได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าคันนี้ดูดีมากสภาพภายในคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆแน่นอนคุณผู้ชมมาดูคร่าวๆก่อนเห็นไหมอ่าพวงมาลัย multifunction นะครับผมควบคุมทุกอย่างได้จากพวงมาลัยเลยหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยมี cruise control จัดให้นะครับผมตรงนี้เป็นจอ touch screen นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้ควบคุมได้ทั้งรถเลยนะคุณผู้ชมสามารถปรับนู่นปรับปรับแอร์ก็ปรับได้จากจอตรงนี้เลยนะครับผมมีกล้องสามหกศูนย์ให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะอ่ามีเกียร์ออโต้นะครับผมปุ่มสตาร์ทมีจัดให้เบรกมือไฟฟ้ามีจัดให้บอกเลยนะคันนี้คือหรูมากออปชั่นจัดเต็มสุดๆการใช้งานเนี่ยอเนกประสงค์แน่นอนด้านบนนะครับผมมี panoramic sunroof จัดให้อ่าสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคือสภาพของเขาเนี่ยคันนี้ถึงจะเป็นรถมือสองนะแต่สภาพเป็นใหม่จริงๆใหม่น้อยๆนะคุณผู้ชมนะไมล์เริ่มต้นเนี่ยมีหลายคันนะไมล์เริ่มต้นอยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆเองนะครับผมสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมนะด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมใครอยากได้รถแบบนี้นะเอาไปวิ่งแกร็บวิ่งแอปอะไรต่างๆหาเงินนะตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ด้านหลังมีแอร์ตอนหลังด้วยผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายเย็นๆแน่นอนนะคุณผู้ชมด้านหลังของเขาค่อนข้างที่จะดูดีเลยคุณผู้ชมนะมีไฟเบรก แอล อี ดี ยาวๆแบบนี้นะครับผมยาวแบบนี้เลยดูดีดูสปอร์ตนะครับผมมีสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกโดยสารจัดให้แบบนี้ฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้านะครับผมนี่หรูหรานะหรูหราเก็บของได้เยอะแน่นอนนะคุณผู้ชมนะเพราะรถคันนี้เป็น เอส ยู วี นะครับผมใครขนของไม่พอเบาะพับได้อ่าเบาะพับได้อีกนะเบาะพับได้เดี๋ยวผมลองพับไปดูสักครู่หนึ่งนี่ก็จะพับได้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะฝั่งนี้ก็พับได้นะครับผมเป็นพับแยกกันซ้ายขวาขนของได้เยอะขนตู้เย็นก็ยังขนได้นะจากสภาพที่ผมมองอยู่ตอนนี้คือใหม่มากใหม่มากสภาพดีมากคุณผู้ชมนะใครอยากได้รีบมาดูที่ร้านได้เลยนะสำหรับใครที่อยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ ATTO สาม EXTENDEN Range ตัวท็อปวิ่งไกลวิ่งได้ประมาณ สี่ สี่ห้าร้อย กิโล ลองมาดูที่ร้านเราก่อน เพราะว่ามีประมาณ ยี่สิบ กว่าคันจัดมาให้แล้วราคาเริ่มต้นแค่ สามแสน กว่าบาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้น เครดิตดีมีดาวใครอยากได้นะคุณผู้ชมนะ ผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่าง ถ้าสนใจยังไงกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ ATTO สามได้เลยครับผม